สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ วันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูรถตู้ หัวจรวดหลังคาสูงที่ผมเพิ่งประมูลเข้ามาได้เมื่อน่าจะไม่ถึงสิบวันนะฮะ แล้วทีนี้ว่าจะไปขับมาแต่คือมันหม้อน้ำมันเป็นลักษณะเหมือนเหมือนไม่วนน่ะ ผมก็เลยไม่กล้าขับนะครับ วันนั้นน่ะ ก็เลยใส่สไลด์มา แล้วทีนี้ผมส่งไปให้ช่างเช็คก็คือเหตุผลที่หม้อโทรศัพท์เข้าอีกแล้วอ่ะมาเล่าต่อครับ ก็คือหม้อน้ำตันนะครับ หม้อน้ำตันก็ล้างเช็คหม้อน้ำเสร็จสับเรียบร้อย แล้วทีนี้ผมดูลักษณะว่าแอร์มันเหมือนจะไม่เย็น ผมก็เลยให้เอาไปให้เพื่อนผมที่เป็นร้านไดนาโมเช็คแอร์เย็นเรียบร้อยนะครับ มาเรามาดูสภาพเบื้องต้นกันก่อนที่จะให้บังขับดูให้ พูดง่ายๆก็คือเรื่องเครื่องเนี่ยใช้ยาวๆไปเลยครับ ก็คือให้ช่างเช็คเรียบร้อยแล้ว อยู่ได้ไม่ต้องพูดถึงครับ รับประกันให้ไปเลยสามเดือนห้าเดือนรับประกันไปเลย <laughs> ช่างบอกถ้าได้เช็คแบบนี้แล้วรับประกันไปเลย ผมว่าอ้าวเข้าท่าแฮะ ผมว่า หรือว่าต่อไปนี้ผมจะให้เขาไปเช็คแบบนี้ แต่ว่ามันก็อย่างว่าเนาะ <laughs> รถถ้ามันรถหลวงเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกอ้าวโอเค ตัวนี้ก็คือเครื่องเนี่ยรับประกันเครื่องได้เลยครับสามเดือนเป็นอย่างน้อยนะฮะอ่ะมาดูเบื้องต้นกันนะครับ มาดูรอบคันก่อนเลย ตัวนี้ผมประมูลมาจากเทศบาลเมืองเอ่อวารินชำราบนะครับ ของกองการศึกษาธิการนะครับ นี่นี่นี่กองการศึกษาอะไรเขาเนี่ยนี่เอามาดูตำหนิด้านหน้านะ เหมือนมีโดนรอยอะไรหน่อยนะครับ นี่ เนี่ยครับ นี่คือตำหนินะ ตาไฟเป็นเอ่อที่เขาเล่าให้ให้ฟังว่าหัว หัวจรวดหลังคาสูงตาเพชรเนี่ยบางคนมาถามหาหัวจรวดหลังคาสูงตาเพชรเอ๊ะมันเป็นยังไงวะผมว่าหัวจรวดหลังคาสูงตาเพชรเขาบอกว่านี่ไงเขาเปิดรูปให้ดูนี่ครับ เนี่ยครับ ตาเพชรตาหวานครับเขาว่า ผมเลยอ๋อนะครับอ่ะดูดูดูนะ ดูครับ เนี่ยครับ เป็นตาหวานแบบเนี้ยฮะผมก็เพิ่งรู้ <laughs> อ่ะโอเค ตัวนี้ด้านข้างบนก็มีรอยเหมือนจอดตากแดดนะฮะก็มีซีดๆหน่อย ถ้าอยากให้สวยทำสีทั้งคันสวยเลย แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ต้องทำอะไรมันก็อ่ะมาต่อครับโทรศัพท์เข้าอีกแล้วเมื่อกี้อ่ะมาดูนะฮะก็มือเปิดเสร็จสับเรียบร้อยแบบนี้ง่าย ๆนะครับรถหลวงครับไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะฮะภายในค่อนข้างที่จะดูดีนะโอ้บางยังเช็ดไม่หยุดเลย <laughs> บางแอร์เย็นไหมครับนี่
แอร์เย็นแล้วครับผมพร้อมแล้วพร้อมทุกอย่างแล้ว
แอร์เย็นแล้วอ่ะ คันนี้วิ่ง สี่แสนแปด นะครับรถนะ เอ่อบางบอกว่าแอร์พร้อมแล้วพวงมาลัย โอเคแล้วนะครับตัวนี้จะขายไม่แพงหรอกนะฮะ อ่ะดูนะครับสภาพตรงนี้ก็พูดง่ายๆเขาเหมือนเขากดแล้วขึ้นตัวนี้เป็นเลขสี่ตรงนี้นะฮะ อ่ะดูรายละเอียดของ ด้านข้างเนี่ยเนี่ยมันเหมือนรอยจอด จอดตากแดดเยอะไปหน่อยก็เลยค่อนข้างที่จะซีดฮะอ่ะมาดูรอบคันด้านหลังนะครับ อ่ะมาดูด้านหลัง นี่ครับ เอ้าดูดีอยู่นี่ว่าบัง ตั้งแต่วันประมูลมา ผมดูรอบเดียวพอประมูลเสร็จเสร็จมาปุ๊บ ผมก็ไม่ได้ดูอีกเลยให้บังจัดการหลังคาค่อนข้างที่จะดูดีนะ เอ่อโชคหลังใช้งานได้ปกติ
ปกติ
ปประตูหลังก็ล็อกได้ปกติมั้งบัง
ปกติเลย
อ่าประตูหลังล็อกได้ปกติโชคหลังล็อกได้ปกตินะครับ ส่วน คันนี้หลายคนก็ว่าผมตั้งราคาสูงแต่ผมอยากให้ เอฟ ซี เราอยากให้พี่น้องเราเข้าใจเรื่องสภาพรถด้วยนะ <laughs> อ่ะมาครับต่อเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง อันนี้ นี่ครับ บังปิดประตูเปิดประตูดิ ตัวนี้เป็นเขาบอกช่วงยาวอ่ะ โอ้เบรกไว้ไม่อยู่ <laughs> นี่ครับ
ต้องเบรกมือ
มันมีตัวกลางครับเขาบอกเป็นช่วงยาวครับตัวนี้ บางตัวนี้กี่ที่นั่งอ่ะเปิดดิ ประตูคือลื่นครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองที่นั่ง โอ้ข้างในก็สวยเถอะบัง สวยเนาะ
บ่ได้
ดูดีเลยอ่ะ
นั่นดอก
บางบอกไม่ต้องทำอะไรครับมันดูดีแล้วครับดู นะฮะ ดูดีแล้วอ่ะ อืม รถนั่นราคา จะขายเท่าไหร่ดีเนาะคันนี้ ขายไม่แพงหรอก เอาดูครับ ดูนะฮะสภาพก็อย่างนี้เลย อ่ะมาถึงขั้นตอนการให้บังลองแล้วทีนี้ครับ เดี๋ยวให้บังลองขับแล้วเปิดแอร์ดูครับทีนี้ บัง ลองขับแล้วเปิดแอร์ดูหน่อย อ๋อ ปิดแห้งบ่ได้ติ
แต่อยู่ตัวบ่ที ยังมันลง
<laughs> บังไม่กล้าปิดแรงครับกลัวผมบ่นครับ
นิ่มกว่า
กลัวผมบ่นว่าปิดแรง ได้อยู่ <laughs> นี่ครับบังครับหัวหน้าใหญ่ อ่ามาดูครับทีนี้ จึ้งไหม ตัวนี้เครื่องเป็น ห้า แอล นะครับ ห้า แอล ไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ ว่าเครื่องกี่ L กันแน่ เดี๋ยวดูก่อนผมก็ สับสนนะในแต่ละคัน ไปเลย อ้าวดูครับ อืม ใช้ไปเถอะคันนี้ ดูเลยครับ รถไม่มีควันครับ ไปแล้ว โอ้ย เครื่องแบบนี้มีหน้าล่ะ คนที่เช็คเครื่อง ช่างที่เช็คเครื่องผมบอกว่ารับประกันไปเลย สามเดือนเป็นอย่างต่ำ <laughs> มีปัญหาในระยะ สามเดือน เรื่องความร้อนความร้อนกลับมาหาผมได้เลยนะฮะ ผมก็จำไม่ได้ว่าตัวนี้มันเครื่องกี่ แอล กันแน่ เดี๋ยวให้ช่างบังวิ่งกลับเข้ามาก่อนนะครับ เดินหน้าถอยหลังดูการยืนพื้น ดูการยืนทรงของรถว่าจะเป็นสภาพยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดราคาท้ายคลิปเหมือนเดิม อ่า นี่ครับช่างบัง เนี่ยยืนพื้นสวยนะ ใช้ไปเถอะ ใช้จนลืมคันนี้ อ่า ปึ๊บ มาแล้วครับ ปึ๊บ เออ มันก็ยืนพื้นสวยนะรถอะ ดูดิ ดูครับ มาแล้ว เอาหน้าออกเหมือนเดิม บอกบังนะครับ ดูครับ ถอยแล้วครับ ถอย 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 ถอยแล้วครับ ถอย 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 อ่า ยืนพื้นสวยอยู่นะ ปึ๊บ ไปแล้วครับ อ่า แบบนี้ครับ ถอยมา ถอยมา ถอยครับ หัวหน้าถอย ถอยของผมมานี่ เลี้ยวขวามา อ่า มา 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 อย่าไปตากแดดเลยถอยหัวหน้าห้อน ดูครับ จะเปิดราคาเท่าไหร่ดี เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เอา จอดเข้าร่มหน่อย บัง เดินไปแล้วจอดเข้าร่มเนี่ย โอ้พวงมาลัยนิ่มดีแฮะ แวบลงไปอ่า เข้าเกียร์ง่ายเกียร์นิ่มเว้ย ยางอะไหล่ชุดซุ้มล้อยางอะไหล่มีครบนะครับ ถอย ถอย ถอยอ่ะ ดูมันมีตำหนิตรงนี้ หน่อยน่าจะลอยถอยชนอ่ะ พอ อ่ะมาครับทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูแอร์กัน ว่าเย็นจริงไหม แอร์เย็นจริงไหมครับช่างบัง
โอเคแล้วครับ
โอ้แอร์เย็นนี่รีเว้ย
เย็นแล้ว
แอร์หลังมันออกไหมเนี่ยออกอยู่วะเดี๋ยวดูก่อน พวงมาลัยก็นิ่มใช่ไหม แอร์เย็นพวงมาลัยนิ่มครับ ดู ออกครับแอร์เย็นนะ เอฟ ซี เราพี่น้องเราครับ แอร์เย็นครับคันนี้ไม่รีบครับไปเรื่อยๆดูครับ
พวงมาลัยนิ่มครับผม power ไม่อยากจะลง <laughs> เย็น
<laughs> บางบอกว่าไม่อยากลงครับมันเย็นดี
ไม่ เย็นดี
อ่าตัวนี้ก็มี ตู้วางตัวนี้สมมุติจะไปวิ่งนักเรียนตรงนี้ก็นั่งได้นะเด็กนักเรียนนะนั่งได้อีกหนึ่งคนสองคน นั่งได้หลายคนน่ะนะฮะเบาะสวยเลย บางตัวนี้เบาะไม่แม่นเบาะหมุนได้ทีนี้บาง ฮะ ตัวนี้ไม่ใช่เบาะหมุนได้เหรอลองดูดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้มันหมุนได้
เหมือนหมุนได้แล้วเราเอา
แล้วก็มีตัวนั้นเปิดประตูนั่นด้วยด้วย
เปิดประตูยัง
เปิดเปิดไอเปิดไอบอกกลางที่ว่านั่งกินเนี่ยนั่นแน่ด้วย
เอาใส่บ้างก็ได้ใส่บ้างก็ได้โอ้ยเจ้าก็นำเสนอเลยเนาะอุ้ยหัวหน้า หัวหน้าก็นำเสนอเลยเนาะว่าอุ้ยความพิเศษไหมอันนี้เบาะเบาะหมุนหมุนได้ครับบางเบาะครับ
เนี่ยมันจะหมุนมาอย่างนี้
นี่หมุนหมุนครับ
หมุนมาอย่างนี้ปั๊บ
อ่าเหมาะหมุนหมุนหมุนแล้วก็ขึ้นฝั่งนี้
เดี๋ยว เนี่ยจะมีโต๊ะกลางด้วย
เอาตัวกลางยังไงเนี่ย
น้ำเสนอ เอาพวกนี้หมุนไปได้หมดนั้นมันจะมันจะมันจะเดี๋ยว
เอาอัน อันนี้พับไปบ่ อ่าดูดู
นี่นั่งกินนั่งกินอะไรก็ได้
บอบอตัวนี้อาจจะพับไปบาง
เอาตัวนี้พับไป
อ่าลองพับดิ
นะ
อ่า บางจะทำให้ดูแล้วครับ ปั๊บ ตัวนี้เป็นเอา
ล็อกเขาล็อกแบบใหม่เกิน
ตัวนี้เป็นโต๊ะอะไรวะเนี่ย
อืม
เหมือนรถแคมปิ้งบ่บัง
เดี๋ยวดูก่อน แมน
เอาเอาให้บังทำเสร็จก่อนครับเอาดูครับดูเบาะ
เดี๋ยวดูก่อนวิธีก่อนดูวิธีก่อน ดูบอกก่อน
สวยอยู่นะ
ล็อกตรงไหน เพราะว่าคันก่อนก็ไปแบบนี้แหละ
หืม
คันก่อนจะมีภาพแบบนี้ตัวแบบนี้ที่ส่งเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดไปส่งอ่ะ
คันก่อนก็มีบ่ อ๋อที่ไปส่งภาคใต้ใช่ไหม
เออ
ก็มีแบบนี้
แบบตอนมันหมุนใส่ขากันได้
อ๋อรถหลวงเป็นอย่างนี้ทุกคันเลยเฮ้ย อ่าดูครับ กลางเป็นบ่ด้วยนี่ อ่านี่ครับมาแล้ว
มาแล้วปึ๊บ
แวบ
โต๊ะมันจะอยู่มีอยู่ขา ดูก่อนขาล็อก
นี่แกขาดึงออกมาไหมเนี่ย นี่ดึงนั่นไงนั่นดึงตัวนี้ออกมาดิเออดึงออกมาเออโอ้ย
นี่ พับเดี๋ยวนะตัวนี้มันพับไม่ได้อีก
เอาว่าง ฮะ
ตัวล็อกมันเสียนั่นไง
อ๋อปรับยาวมาได้อีก
เออยาวได้อีก
เอาลองปรับดิปรับให้มันชัวร์ๆเลย
มันจะชัวร์ก่อน ขึ้นก็อึ๊บ
อ๋อเป็นอย่างนี้บังดึงขึ้นเอ๊บ
ตรง
มันตกล่องดึงขึ้นอีก เออ
นี่ นั่งกินข้าว
นั่งกินข้าวครับตรงนี้เป็น
นั่งกินข้าว
อันนี้เป็นมองอันดึงออกมา อันนี้อันนี้วางแก้วบัง
วางแก้ว เนี่ย
เอ้าเข้าท่าแฮะ
เอาละปุ๊บมานั่งกินได้สบาย
โอ้นั่งกินข้าวได้สบายครับ อ่าพับเก็บซิทีนี้ อ่าเก็บก่อนครับเดี๋ยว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  เก็บตัวนี้ให้มันเข้าที่อ่ะเก็บ
นี่ปรับลงก่อน
ปรับปุ๊บเอาตัวนี้พับเข้า ปึ๊บ อ่า ตัวนี้เท่เฮ้ ดันเข้าไป
ล็อกมันอ๋อ
อ๋อเป็นตัวนี้ต้องมาเออปึ๊บแล้วก็เก็บเข้าไป
ดันเข้าเลย ดันเข้าเลย อัพเข้าไป
ปั๊บ
ไว้
แล้วเอาเชือกรัดไว้ เหมือนเดิม
เฉียงรถวัดเทพอไม่ล็อก
อ้าวมีความพิเศษครับ เท่ฮะ แอร์ยังเย็นๆเลย โอ้บังบ่อยากลงอีหลีแอร์มันเย็น <laughs> อ้าวดูครับ คันนี้นะฮะ เดี๋ยวให้บังลงมา เอาดูครับเสียงเครื่องเงียบกริบเลยนะครับ รับประกันเครื่องให้สามเดือนนะคันนี้ ถ้าเครื่องมีปัญหามาหาผมเลยสามเดือนผมรับประกันให้เลยนะครับเพราะผมเช็คแล้ว นะฮะ ดูฝาดูอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า อ่ะโอเคครับคันนี้เรียบร้อยแอร์เย็นนะครับ ก็มีความพิเศษมีโต๊ะกินข้าวให้ด้วย แล้วก็เบาะหมุนได้ เบาะหมุนได้แบบเท่ๆเลย ดูครับ รุ่นนี้รุ่นอะไรไม่รู้แต่รู้แค่รู้แค่ว่าเบาะมันหมุนได้ครับ <laughs> เอาบังหาที่หมุนแล้วทีนี้ เนี่ย เนี่ย รู้วิธียังไงก็หมุนได้ครับอ่าหมุนมาด้านนี้ล่ะบัง แวบเนี่ย เออเท่ฮะ เบาะหมุนได้ครับตัวนี้ เออบังโอเค เรียบร้อยครับ ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ รถค่อนข้างที่จะดูดีแบบนี้นะฮะ อ่าทะเบียนก็ปีหกเจ็ดนะฮะ รถเขายังใช้งานอยู่เลยนะครับเขายังใช้เรื่อยๆ แล้วก็เขาขายออกประมูลขายออกนะ ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว คันนี้ผมจะขายเท่าไหร่ดีนะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท ครั้งที่สอง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท ครั้งที่สาม เอ๊ะ หรือมันจะแพงเกินไปวะ เดี๋ยวก็จะโทษผมว่าผมขายแพงอีก เดี๋ยวผมคำนวณผมซื้อมาเท่าไหร่วะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอา เอาใหม่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เอา เอาไปราคานี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ครั้งที่สอง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ครั้งที่สาม อ่ะ เอาไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะฮะ เหมือนคันนี้ หลายคนบอกผมตั้งราคาไปเบียดเต็นท์นะครับ เนี่ย แต่ผมอยากให้ เอฟ ซี เราอยากให้พี่น้องเราเข้าใจคำว่ารถประมูลกับรถเต็นท์นะครับ เอาผมจะเล่าให้ฟังนะ รถประมูลน่ะ เป็นรถของราชการใช้แบบไม่ค่อยได้วิ่งอะไร แต่รถเต็นท์ เผลอๆ ผมไม่ว่าผมไม่ได้ว่าเต็นท์นะ เผลอๆไปโดนกอเข็มใหม่ เผลอๆไปโดนอะไรอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเต็นท์ที่สวยๆดีๆมีเยอะแยะครับ เป็นเรื่องธรรมดา แต่ผมพูดถึงยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆ แล้วก็สภาพรถที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย คือสภาพรถมันตามความเป็นจริงอะนะฮะ สดผมบอกสดไม่สดผมบอกไม่สดนะครับ อย่างคันนี้ก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อะไรอย่างเงี้ยที่ผมขายนะฮะ เข้าใจนะ เข้าใจนะ เอฟ ซี นะ อย่างคันนี้ พี่น้องเรานะครับ เขาแบบ เขาบอกว่าวิ่งน้อย ผมก็แสนเจ็ดห้าก็ติดมัดจำเรียบร้อยเนี่ย คันวิ่งแสนแปดเนี่ยผมขายแสนเจ็ดห้าติดมัดจำโอนมัดจำมาให้ผมแล้วสามหมื่นก็เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเหลือคันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นของใคร ทาบทามมาหลายคนนะฮะก็อยากให้ทุกท่านอยากให้ เอฟ ซี เราอยากให้พี่น้องเราเข้าใจว่าทำไมผมถึงตั้งราคาในลักษณะอย่างนี้ว่าทำไมผมตั้งราคา บางคนก็บอกว่าแพงบางคนก็บอกไปราคาไปถึงเบียดเต็นท์แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามคอมเมนต์กันนะครับมันก็จริงครับราคาไปเบียดเต็นท์แต่ผมก็พูดกลับมาคำเดิมครับ อยากให้ เอฟ ซี เราเข้าใจว่าสภาพรถ เนาะมันอยู่ที่สภาพรถเนาะที่ผมขาย <laughs> ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับก็มันมีคันแพงมั่งถูกมั่งได้มาถูกผมขายถูกก็ได้มาสูงหน่อยก็ขายสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะฮะติดตามผมไปเรื่อยๆก็คือชอบคันไหนที่มันไม่แพงเราค่อยซื้อคันนั้นนะครับก็ขอบคุณพี่น้องเราขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณทุกท่านที่เล่าให้กันฟังว่ารถอยู่กับผมมันน่าใช้ขอบคุณทุกท่านที่เล่าให้กันฟังว่าผมขายรถ เอาความจริงใจ เข้าหา เอฟ ซี เข้าหาพี่น้องเรา ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ